ครับขออนุญาตท่านประธานครับ ผมขออนุญาตท่านประธานครับอยากขออนุญาตสื่อสารผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีสั้นๆสัก2 นาทีนะครับ ผมนรเศรษฐ์ ปรัชญากรสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครนะครับก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่มาตอบกระทู้หนังสือวันนี้2กระทู้นะครับแต่ก็เป็นหน้าที่น่าเสียดายนะครับที่ท่านอาจติดธุระภารกิจนะครับไม่ได้อยู่ตอบกระทู้ถามสดของผมนะครับที่เกี่ยวกับปัญหาการ บริหารงานกองทุนประกันสังคมนะครับซึ่งกำลังเป็น ที่ ถกเถียงนะครับเป็นปัญหาในสังคมปัจจุบันนะครับอันนี้ผมก็อยากจะขอสะท้อนถึงเขาเรียกว่าวิธีการทำงานของฝ่ายบริหารนะครับนิดนึงว่าจริงๆแล้ววันจันทร์ช่วงเช้าเนี่ยควรจะเป็นวันที่ฝ่ายบริหารนะครับควรเตรียมเวลาไว้ ตอบกระทู้ไม่ว่าจะเป็นกระทู้หนังสือหรือกระทู้ถามสดของทางฝั่งนิติบัญญัตินะครับเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่ยึดโยงอยู่กับฝั่งนิติบัญญัติของเรานะครับแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายว่าท่านเองก็อุตส่าห์มาถึงทางสภาของเราแล้วนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ตอบกระทู้ที่ทางมีผู้ประกันตนนะครับอีกกว่า 24 ล้านคนเนี่ยรอฟังคำตอบจากทางท่านอยู่นะครับอันนี้ก็อยากสะท้อนว่าปัญหาของสภาเราเองในเรื่องของที่ทางฝั่งบริหารมาตอบกระทู้ถามสดเนี่ยในสมัยนี้มีน้อยมากนะครับคือถ้าไม่ใช่กระทู้ชงหวานเจี๊ยบจริงๆเนี่ยอาจจะไม่มีท่านไหนแทบจะไม่มีท่านไหนเนี่ยมาตอบเลยนะครับผมก็เลยอยากจะฝาก ผ่านท่านประธานนะครับถึงท่านรัฐมนตรีว่าถ้าวันนี้ท่านเปลี่ยนใจนะครับสามารถอยู่ต่อ ตอบกระทู้ถามสดนะครับเกี่ยวกับการบริหารงานกองทุนประกันสังคมได้นะครับผมเชื่อว่าทางผู้ประกันตนนะครับกว่า 24 ล้านคนเนี่ยจะชื่นชมท่านมากเลยนะครับรวมถึงท่านจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้ทางฝั่งผู้บริหารทาง แก้ลบนะครับลบภาพฝั่งผู้บริหารเนี่ยที่ในแง่ของการหลบเลี่ยงมาตอบกระทู้ถามสดเองหรือว่าวัฒนธรรมการลุกหนีไม่ตอบคำถามเองเนี่ยอยากให้ท่านสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้ สภาเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ ครับ ท่าน
ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับขออนุญาตครับจริงๆผม ขอเป็นสัปดาห์หน้านะฮะจริงๆติดภารกิจเพราะผมมีนัด เอกอัครราชทูตศรีลังกาไว้ตอน บ่ายโมงครึ่ง ซึ่งจริงๆไม่ทันจริงๆถ้าทันผมไม่ปฏิเสธอยู่แล้วนะฮะยังไงผมขอเป็นสัปดาห์หน้ามาตอบแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับท่านสัญญาแล้วนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับท่านสมาชิกครับก็